ก็พูดนิดนึง
อืม
น้องๆสวยนะคะ
สวย
อัลบั้มแรกทำอะไรไลฟ์ที่เราดูกันอะใส่ชุดอะไร
ตาเขียวเออเป็นปีกแมงหวีแมงวันมีดอกตาแต่งหน้า
อืม อืม
แต่นี่คือสวยหมดเลย
ทำไมไม่มาอย่างนี้ตั้งแต่แรก
เออ
안 녕 하세 요 จองซิสสวัสดีครับ
안녕 하 세요 จองซิสสวัสดีค่ะเดี๋ยวงงนะคะเดี๋ยวสามเดี๋ยวสี่เดี๋ยวสอง
อ่า
อย่างงง
อย่างงเยอะ
อ่าวันนี้ก็เป็นวงหนึ่งที่เราข้ามข้ามมาเนาะเราคนขอเยอะมากอุ๊ยเป็นไรอ่ะ
เออ
เฉลยชื่อ
หัวล้อหัว
เอา
วงแล้ว
ล้อเฉลยแอบ
วอล้อวอล้อ
เฉลยชื่อวง
เฉลย
คีคีนั่นเอง
ละ
อืม
ซึ่งน้อง comeback มากับ Dancing Alone
ก็เต้นคนเดียวไปเลย
อีกสี่คนยืน
อ่าเป็นไปได้เว
อย่างที่พี่กุย
อันนี้คือ first comeback เนาะ
นั้น
First comeback ซึ่งวงนี้ก็คือทำอะไรก็ไม่รู้หมายถึงว่ามีอะไรใหม่ๆมาเสิร์ฟพวกเราตลอดเวลา
ตลอด
คาดเดาไม่ได้
เดี๋ยวหน้าเขียวเดี๋ยวหน้าฟ้า
อ่า
เดี๋ยวเพลงเดบิวต์เพลงหลอกกับเดบิวต์หลอกกับเดบิวต์ชุคาฮัมนิดา
เออแล้วก็มีเพลงอะไรนะที่หน้าเขียวหน้าฟ้าอยู่ใน
จริง นั่นเกี่ยวนะฟ้าที่เต้นในโดมปลูกสตรอเบอรี่ปะ
ใน ถูกต้อง
เพลงอะไรเพลงนั้นอะ
ปกคลิปเนี่ยปก เอ็ม วี อะดูแบบว่าถ่ายเออเอาดออะไรอย่างเงี้ยดูลงทุน
ซัมเมอร์ยุโรปมาก
ฝรั่งมากอืม
กับวงนี้มากๆเลยนะแล้วเพลงก็ค่อนข้างยาวเนาะ
จริง
อืม
สามนาทีครึ่ง
โอ้เราจะเล่าเรื่อง
เออสงสัยจะมี story
เออน่าจะมีเรื่องให้เล่า
เออ
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราน่าจะยังไม่เคยเห็นอะไรกันมาเลย
ไม่เลยคุณเจ้
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยจริงๆแต่ว่าได้ยิน feedback จากชาวบ้านนะ
ว่าเพลงดีขึ้น
ถูกต้อง
หรอ
เอองั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Dancing Alone ของ นะครับไปสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
วันที่สี่เดือนแปดเหรอฮะ
ก็ยังไม่นานนี่
จะเดือนหนึ่งแล้ว
โอ้
อุ้ยอันนี้เหมือนเคยได้ยินปะ
ทำไมเพลงดีจังเลยอ่ะ อุ้ยเซเลอร์มูน
ว้าย city pop
ฉันเคยได้ยินนะเพลงนี้เป็นของ
เอาเหรอ
KiiiKiii เหรอ อู้
โอ้โอ้โอ้ เอาเขาดูเขาแต่งดูแต่งน้องให้เป็นในนี้นะสวยขึ้นนะ
อืม
โอ้สวยนะ
โอ้ยโตทันพี่ๆเลยนะ
อู city pop มากเธอ
เออ city pop วาย
ท่อนนี้พอมาก
Day and Night
ว้า
อุ้ยเพลงดีนะ
เคยได้ยินเพลงนี้
อู้สวยนะ
อุ้ย
ว้า
โอ
ว้าวว้้าว
อุ้ยเขาลงทุนมากเลยอ่ะ โอ้เปลี่ยนฉากแล้ว แต่จ้าจ้า
แต่ เอ็ม วี ก็
เจนห้าอยู่นะ
คือเรียงแบบซื่อๆดีเนอะมันไม่ได้มี transition effect advance คือเอา
อืม
footage มาต่อกัน
อุ้ยสวยอ่ะ เขาไปถ่ายที่ไหนวะ
ว้ายตายสวยมาก เออวิท่าเหรอ
เปลี่ยนท่าปะ อุ้ยท่า
อุ๊ย
เลิศนะเลิศนะ
น่าเต้นอยู่นะเออ
ถ้าแอบ จะพูดลูกทุ่งแต่ชมนะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ใช่ใช่มันมันดูแบบ
โจะโจะเหรอ
พ่อแม่เต้นอ่ะ
เออมันดูแบบญี่ปุ่นเก่าอ่ะ
เออมันดูเป็นท่าพ่อแม่เต้นอ่ะเออ
เออ
เป็นฉันได้ฉันได้ท่าแบบนี้ฉันก็ชอบนะเอาดีๆมันจอย
อืม
วันเกิดใครคะ
ชุกคาเฮอุ๊ย อย่านะคะ
หนูลงมาธรรมดาก็
เออ โอ้
อุ๊ย อุ๊ยร้องไห้น้องร้องไห้
โอ้ไม่เป็นไรนะ
เพื่อนหญิงพลังหญิงมากเพื่อนหญิงพลังหญิงมาก
แค่แพ้เองเออ เธอแค่ไม่ได้เป็นนักดนตรีของโรงเรียนเท่านั้นแหละ
อื
โอ้ย
ม
เต้นแรงมากเลยเนาะ
ใช่ อุ๊ยน่าเก๋นะคนเมื่อกี้ เห็นป้าท่าอะ
เลโทรมากเลโทรสุดๆเนี่ยดูดิ
เออ
โอ้
แต่ถ่ายสวย footage สวย
จริงแสงสวย
ย้อมสีเอา แล้วสวยเลย
แล้วบีนแดดเกิลอ่ะ
อันนั้นย้อมสีเกิน
อู้ซีนสวยมากเลยเนาะ
อืม
อุ้ยเพลงดีจังเลยอ่ะ
เนอะ ฟอนต์เฟิร์น
I'm dancing alone
นี่คือซีนภาพยนตร์เลยเรื่องหนึ่งซีนจบ
อืม อืม
ดู
ตอนนี้แบบว่าออกจากป่าที่โดนตามฆ่ามาเรียบร้อยแล้ว
ยังไงพี่สาว
ชอบมากเลยอ่ะ
เออ
อืม
คือเนี่ยเออแล้วแล้วใจมา
เอาละใจมาละ
คือเนี่ย
อืม
<coughs> นึกถึง Wonder Girl สมัยใหม่อ่ะ
โอ้ โอ้พอเธอพูดอ่ะก็ดูเป็นภาพนั้นได้อ่ะแล้ว
ภาพมา
เออมาโอเคมัน
ไงต่อแล้วไงต่อ
Wonder Girl เมื่อสิบสิบห้าปีที่แล้ว เขาจะเล่นเรโทรนั่นคือช่องของวงเลยนะ
ของวงเลยอืม
ใช่ช่องของวงคือเล่นเรโทรทุกชนิด มันจะให้ feel เหมือนเหมือน I Feel You ที่เป็น City Pop
หนใจ สบลอย
เออแต่ว่าเป็นสมัยใหม่เข้าใจปะ
อืม
<coughs> ทำนองเร็วขึ้น แล้วก็ให้กลิ่นแบบนั้นอยู่
อืม
อยากชมเลยคือซีนเหมือนภาพยนตร์อย่างที่น้องอาร์มบอกคือถ่ายมาสวยทุกช็อต โอเค
อืม
อาจจะเล่าเรื่องทื่อๆเนาะตรงๆ
อืม
ไม่ได้มีความหวือหวาอะไร แต่เรารู้สึกว่าการ cut ฟุตของเขาในแต่ละฟุตอ่ะมันเล่าเรื่องได้ดีในตัวของมัน
อืม
แล้วก็ท่าเต้นก็ดีเพลงเพราะมาก
อืม
เพราะมากจริงๆ คือ รู้สึกแบบ อุ๊ยทำไมฉันไม่ฟังเร็วกว่านี้วะ เข้าใจปะ
ก็รอ react ไงคะ
เออ
เออ
ใช่ป่ะสรุปว่าอันนี้คือตั้งแต่วันที่สี่เดือนแปดนี่มันจะเดือนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ไง
ใช่มันสองอาทิตย์มาแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าพอเพลงเปิดขึ้นมาคือเฮ้ยเคยได้ยินเลยเพลงนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงของคิคิน่าจะเคยได้ยินในแบบ ไอ จี อะไรพวกนี้แหละ
อืมอืมอืม
เออ
แล้วก็พูดนิดนึง
อืม
น้องๆสวยนะคะ
สวย
อัลบั้มแรกทำอะไร
เออคือ เออนี่คือสิ่งที่จะบอกนะคืองงอ่ะคือยังหา
<laughs>
character ของน้องๆไม่เจอในในแบบในเพลงแรกๆอ่ะคือจะ
เออแบบแต่งตัวขึ้นไลฟ์ที่เราดูกันอะใส่
อืม
ตา
อืม
ชุดอะไร
เขียวเออเป็นปีกแมงหวีแมงวันมีหลอกตาแต่งหน้า
อืม อืม
แต่อันนี้คือสวยหมดเลยทุกคน
จริง แม้น้องผมสั้นที่หน้าโดดกว่าเพื่อนไปถึงหน้าเก๋อะเขาก็น่ารักมากๆเลยนะพอมาแต่งในลุคเนี้ยทั้งๆที่ทรงผมเขาไม่ได้แตกต่างจากเดิมอะใช่
อืม แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยใช่
เนี่ยแหละการ grooming
แต่จริงๆนี่ยังจำ เออโตขึ้นจากก่อนหน้านี้เลยอ่ะคือก่อนหน้านี้นี่คือ
อืม
Gen ห้าน้องๆเอ๊ะแต่อันเนี้ยรู้สึกแบบ comeback เดียวคือโตขึ้นเลย
อืม
อืม
แต่สิ่งที่ฉันรู้สึกคือน้อง <coughs> ไม่เป็นเด็ก Gen Z แล้วอะ
อืมไง
เออเหมือนว่าก่อนนั้นเนี้ยมันมีความแบบก็หนูจะทำแบบนี้ก็จะอะไรยังไงแบบเนี้ย
ก็จะเดบิวต์ร้องแบบนี้
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยดูมีความแบบเข้าร่องเข้ารอย
อื
<laughs> ดูเข้าร่องเข้ารอยแล้วก็ดูแบบกู๊ดไวบ้า
ม อืม
จริง
เนาะดูแล้วมันกู๊ดไวมากมันดูแล้วมันแบบเป็นเพลงแบบส่งท้ายซัมเมอร์อะแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบในความหยิบ
เออ
story ที่เป็น setting โรงเรียนแล้วก็เล่าเรื่อง กับสิ่งที่เด็กน่าจะเจอนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า empowering เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีความแบบไปโดดน้ำกับเพื่อนลองไปออดิชั่นเสียใจไม่ได้เข้านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ ย
Happy Birthday ยกเค้กอืมซึ่งรุ่นเราก็จะไม่ได้ทำแบบนั้นแหละ
เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ ทำไมไม่มาอย่างเงี้ยตั้งแต่แรก
เออจริงๆนะเพลงดีมากเลยอ่ะ
นึกออกปะ อืมอืมอืม
อ่าชมอีกแล้ว
เออเออเออ
อ่าหมอนาง
ชมแต่ต้องชมจริงๆแต่ต้องชมจริง
อ่ะไปดูไลฟ์ไหม
ๆดูได้ใช่ไหมมี
มีไหมมันมีท่าเต้น
ดูได้ดูได้ดู
ใช่ปะ
อ่ะไปดูว่าท่ามันจะมีความปง
ได้ เอ
ใช่เพราะเมื่อ
ขึ้น
อ
กี้เพราะเมื่อกี้เต้นกันยิ่งกว่า
ไปสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
Wonder K ไม่รู้ว่าท่าเต้นใน เอ็ม วี เป็นท่าเต้นหลอกหรือเปล่าด้วยนะ
โอ้
อืม
เขาให้ซีนเหมือนในนี้เลยเนาะ เออ โห
อุ๊ยดีเปิด
เนี่ย
ดีเปิดสวยเลย
มาสวย
แรงเยอะตั้งแต่เปิดเลยเนี่ย
ถ้าเต้นใน เอ็ม วี ไม่น่าใช่หลอกแล้วของจริงดู เออ
<laughs>
เต้นโคตรแรง
โอ้เต้นแรงจริงมึงเป็นลมได้นะ
ไปทั้งตัว
อุ้ยสวยนะ
เออเขา
แล้วมุมกล้องเก๋อะ
เหมือนตอนนี้นี่ไง
จี พี ที อะ
เออเออ ก็เป็น production เดียวกันป่ะเดี๋ยวนี้เขาทำ
ใช่ใช่
ใช่
เออเขาทำให้เอามาแข่งกับชุม
ฉันชอบท่อนนี้มาก
คนนี้พอ เฮ้ยคนนี้สวยนะ
เอา Day and Night ใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ยคนนี้ก็สวย
อืม
คนนี้ดูโตไปเป็นแบบนักแสดงได้อ่ะ
ไม่ได้ดันปึ้งนะปึ๊ก
อืม
ปึ้ง
โอ้โหหัวหัว
อย่างที่เราว้าวกันตอน เอ็ม
เออ
วี ชีก็เต้นจริงๆแบบนี้เหมือนกันนะ
มึงต้องแรงเยอะนะเต้นนะเนี่ย
จอยนะมีการแบบ interact กับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ดีอะเออ
เออ เอ อ
เออสนุกกับเพื่อนไปเลย
เออ
โอ้
โอ
โอ้โ
้
แรงเยอะมาก
ห
อ่ะแต่ฉันชอบเสื้อลายสุด โอ้ยลำมาเลย
น้องเสื้อแดงลองเยอะอยู่นะ
เออ โอ้โอ้
โอ้โหเต้นแรงมากหมุนตัว
เว้ยนี่ทำเหมือนสลับผ้าอันนี้มาก่อน
น้องน้องเสื้อลายสวยนะ
เออ
เธอฉันชอบความท่าเรโทรอ่ะ
เดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยเป็นลมนะคะ
Five Door ปะ
เออปะ
เอ๊ะชื่อวงอะไรวะ Celeb Five
เออ
อันนี้มักเน่หรืออะไรปะเนี่ย
เออน้องคนนี้แบวมากเลยอะ รอบเนี้ย ปกติเขาจะติด fierce ๆหน่อย
อุ้ยคนเมื่อกี้
โอ้มุมกล้องเลิศมาก
อืม
คือแข่งกับเดอะชูมของจริง
ถ่ายกี่รอบวะ
ห้องเดียวเอ้ยรอบ
หวายสวย
โอ้
อาจจะรอบเดียวแต่ว่าหลายกล้องปะ
อืม
นี่ว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดกล้อง
พอเต้นหลายรอบแล้วเพลงขนาดเนี้ย
ว้าว
โอเคฟรีสไตล์
อ่าเลิศอันนี้ เออเห็นไหมอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมดิสโก้ เก่าอ่ะ
และ Lionheart หรอ เออ
เออ
โหยแล้วเต้นลายใหญ่มาก
อันนี้คงคุยกันว่าแบบเท่านี้ไปสุดๆจะจบแล้วเพื่อนๆอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ยังเหนื่อยไม่ได้
โอ้
โห ถ้าเป็น
เหนื่อยนะเหนื่อย
ถ้าเป็นเพลงใหม่นะจะตัดจบไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะ
ใช่
คือคือฮิตอ่ะคือ H I I T อ่ะ
ว้าว
แต่แต่น้องผมสั้นจบกลางหลายเพลงอะนะเป็น Face of the Group
อุนดงจัง
ฉันว่าเขา หน้าโดดเด่นที่สุดเลยอะ
อืม
แบบหน้ามี character
คนไหนนะ
คนผมสั้น
น้องผมสั้น
อืมน้องม่วง
เหมือนเขาน่าจะเป็น Face of the Group อะ
ใช่เพราะฉันเห็นเขาแล้วเขาฉันจำได้ครับจำเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกอะ
น่ารักจังเลยอะเอ้า
อืมอ่ะ
ต้องแข็งแรงเพราะว่าเหนื่อยแค่แกะท่าเต้นก็เหนื่อยแล้วอะ
ไม่แกะ
ไม่แก่ คือฮิตคือ H I I T ของจริงเป็นลม
อืม
ใช่
ได้เลย
แต่ว่าเพลงพออะแล้วน้องๆก็สวยกันมากเลยนะ
จริง อืม
ยิ่งดูอันเนี้ยยิ่ง clean เลยว่าแบบอุ้ยหน้าตาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลยงงว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรกันมาเนาะอยากทำหนูอยากทำหรือผู้ใหญ่อยากทำอืมไล่ออกนะเออไม่ต้องไปย้ายย้ายทำงานอีก
แต่ว่าก็น่าจะเป็นแบบแบบแบบให้ลองแหละว่าใน way ไหนกำลังดีอะไรเงี้ยแล้ว way นี้ดีมากเลยนะ
ซึ่งเพลงเนี้ยมันมีกลิ่นของเพลงนั้นที่ที่ขึ้นชาร์ตตั้งแต่แรกอะมีได้นะ
I do me นะ
เอออันนี้คือไปณตอนนี้ชาร์ตไปสูงสุดนะตอนนี้ไม่รู้
เออเออ
Dancing Alone ไปไหนแล้ว
ก็เนี่ยถ้าสมมติว่า I Do Me แล้วปล่อย Dancing Alone เลยก็ไม่ต้องลงแล้วค่ะก็ขึ้นไปแล้ว
จริง จริงขาขึ้นไปโน่นเลยเจอ
จริงจริง
เออ
บี ที จี เข้าไป
จริงอ่ะงงเลย
งงเลย
งง
มันค่อนข้างที่จะงง
ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับ
จบ
KiiiKiii นะครับ ก็ใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ สามารถพูดคุยแวะไปดูคลิปอื่นๆของช่องได้ ถ้าใครพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag
จอง
จองเวนซิสแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราใน
จองเวนซิส
Jung Sis Channel ใน TikTok นะครับ พวกเราสามคนวันนี้ลาไปก่อน
อัน
อัน
อันย
ยอ
ยอ
อง
ง
ง